สติปัฏฐานสี่พูดเหมือนเหมือนยากเหมือนยาวแต่แค่กำหนดกายมันจะเป็นไปเองก็ได้ทุกส่วน ธรรมก็ย้อนมาที่ขันธ์ห้า ย้อนมาที่นิวรณ์ห้า มีการตรวจตาดูตัวเอง โทสะเกิดไหม กามราคะเกิดไหม ฟุ้งซ่านเกิดไหม ง่วงเหงาหาวนอนเกิดไหมสงสัยเกิดไหม มันจะเกิดการชำระ เมื่อจิตมีการกำหนดมีสติกำกับอยู่นิวรณ์ห้าจะระงับเครื่องกั้นความดีเราจะระงับไป นี่คืออานิสงส์จุดเริ่มต้นที่ถูกต้องคือรู้สึกที่กายตามดูตามรู้กาย ไม่หลงกายตนไม่หลงกายคนอื่น อานิสงส์จะเกิดตามมามากเลยทีเดียวโดย รู้สึกที่กาย บุคคลใดมีสติเป็นไปในกายรู้สึกที่กายอยู่กุศลทั้งหลายจะหลั่งไหลลงไปสู่บุคคลนั้นบุคคลไหนล่ะก็ท่านทั้งหลายที่มีสติรู้กายกำหนดกายเหมือนนั่งอยู่ขณะนี้ถ้าเราไม่กำหนดที่กายจิตเราจะไปเสียงที่ได้ยินโอ้เสียงอะไรแมลงอะไรน่ารำคาญจังเนี่ยออกไปแล้วนี่คือหลุดแล้ว แต่ถ้ามีสติรู้สึกที่กายเป็นฐาน มากำหนดรู้สึกเสียงที่หู ก็จะเป็นสักแต่ว่าได้ยิน เหมือนพระคุณเจ้า พาหิยะ ที่พระศาสดาทรงแสดงธรรมว่า สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินสั้นๆแค่นี้เป็นอรหันต์เร็วที่สุดด้วยบรรลุเร็ว ด้วยธรรมข้อนี้สักแต่ว่านี้